มีคนถามบ่อยมากว่าได้มีกินบำรุงที่เป็นวิตามินหรืออะไรหรือเปล่าที่แบบมันทำให้ผิวดีอะไรเงี้ยก็คือ ก็พูดกันตรงๆ กินมาเป็นปีแล้วจริงๆนะ แก ส่วนผสมที่เขาใส่มาในกล่องอ่ะ คือมันเยอะมากเว้ย แล้วมันเป็นส่วนผสมที่เราไม่ต้องไปซื้อวิตามินกินแยกแล้วอะคือเขาเอาทุกอย่างที่มันจำเป็นต่อผิวอะใส่ลงมาให้หมดเลย ครบมาก อันนี้คือครบมากจริงๆ คืออันนี้โคตรชอบเลยอะ เอออร่อยรสชาติมันเหมือนแบบลูกอมสตรอเบอรี่อ่ะโคตรหอมเลยอ่ะเราจะชงเป็นตัวหลังอาหารเช้านะครับ อร่อยด้วย แล้วได้ประโยชน์ ผิวสวย เนี่ยคือเคล็ดลับเรา คือเราไม่ได้กินอะไรวุ่นวายเลยเว้ย เพราะว่าในหนึ่งกล่องมีส่วนผสมที่ผิวต้องการทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว อายุมันเข้าเลข3แล้วมันจำเป็น ใครสนใจเดี๋ยวเราแปะตะกร้าไว้ให้ ไปกดไปซื้ออันนี้ดีจริง อันนี้คุ้ม
อยากสวยอยากปังต้องมาทางนี้ CHAIDEESHOP ของดีสวยสุขภาพดีอาหารเสริมคุณภาพการันตีครบทุกความงามดูแลทั้งใจและกาย